ประชุมอนุทินทำกรอบงบประมาณ 70 วงเงิน 3.788 ล้านล้านย้ำการวินัยการคลังและประสิทธิภาพใช้งบประมาณ เศรษฐกิจ วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10:28 น.อนุทินทำกรอบงบประมาณ 70 วงเงิน 3.788 ล้านล้านย้ำการวินัยการคลังและประสิทธิภาพใช้งบประมาณ ในวันนี้ 19 พฤศจิกายน ที่นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมพิจารณากำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายปี 2570 คือนายอนุทินชาญวีรกุล ผู้นำการประชุมร่วมกับ 4 หน่วยงานเศรษฐกิจทั้งกระทรวงการคลังสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.สำนักงบประมาณและธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ทำเนียบรัฐบาล ในช่วงแรกของการประชุมม.อนุทิน ผู้นำการประชุมพบว่าการประชุมนี้จัดขึ้น เพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพุทธศักราช 2511 มาตรา 24 ซึ่งมีเป้าหมายการกำหนดนโยบายงบประมาณปี 2570 โดยครอบคลุมถึงการประมาณรายได้วงเงินงบประมาณรายจ่ายรวมถึงวิธีการชดเชยการขาดทุน งบประมาณและการสร้างงบประมาณ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการกำหนดกรอบงบประมาณภายในปีนี้ การประชุมนี้ส่งผลให้ความสำคัญกับการกำหนดกรอบงบประมาณรายรับรายจ่าย และฐานะการคลังของรัฐบาล ซึ่งเป็นการล่วงหน้าเป็นระยะเวลากว่า 3 ปีพร้อมทั้งนำแผนการระยะทางมาประกอบการพิจารณาตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติการจัดการของรัฐปี 2511 มาตรา 15 วัตถุประสงค์หลักของการกำหนดวงเงินงบประมาณครั้งนี้คือมีผล ให้รัฐบาลสามารถขับเคลื่อนนโยบายสำคัญในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนรักษาวินัยการเงินคลัง และรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ รวมถึงสร้างความเข้มแข็งทางการคลัง รัฐบาลเน้นให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายภาครัฐ โดยให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายที่ต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่าและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ม.อนุทิน ผู้นำการประชุมพบว่ากรอบงบประมาณรายจ่ายปี 2570 ที่มีการพิจารณาในวันนี้เป็นตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในกรอบการคลังระยะปานกลาง 2569 2573 โดยมีวงเงินงบประมาณรายจ่ายอยู่ที่ 3.788 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงบประมาณปี 2569 ที่มีเพิ่ม 20.2% โดยเป็นงบประมาณขาดดุล 7.88 แสนล้านบาท ประมาณการจัดเก็บรายได้ภาครัฐอยู่ที่ 3 ล้านล้านบาท ทั้งนี้มีระดับหนี้สาธารณะคงค้างณสิ้นปีงบประมาณ 13.79 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็น 69.36% ต่อ GDP